นี้คนตกท่อบ่อยเหลือเกินนี่เวลาเราเดินไปแล้วเห็นฝาท่อนี้ไม่กล้าเหยียบแล้วนะ
ตอนนี้พี่ก็ไม่กล้าเหยียบขนาดฝาซีเมนต์ใหญ่ๆอ่ะก็ไม่กล้าเหยียบไปแล้วอ่ะ
ใช่ไหม ต้องเลี่ยงและต้องอ้อมและเพราะว่าเหตุการณ์ต่อไปครับมีแม่ค้าคนหนึ่งเขาบอกว่าปกติเนี่ยเขาจะยืนบนฝาท่อนี้เป็นประจำไม่ใช่แค่ยืนนะบางที
เลี่ยง โอ้ ค่ะ
เอาเก้าอี้เนี่ยมานั่งบนฝาท่อด้วยซ้ำเพราะว่ารู้สึกว่ามันแข็งแรงดีวันดีคืนดีครับปรากฏร่วงตกลงไปในท่อซึ่งลึกเกือบสามเมตรสุดท้ายมีพลเมืองดีมาช่วยนะฮะเอาบันไดยื่นลงไปแล้วแม่ค้าก็ปีนขึ้นมาได้สำเร็จครับ นี่ฮะร่วงลงไปแล้วเรียบร้อยแล้วนี่เป็นจังหวะที่ชาวบ้านเนี่ยช่วยขึ้นมาแล้วนี่ฮะเอาย้อนกลับไปดูตั้งแต่ต้นกันหน่อยนะครับจังหวะที่แม่ค้าผู้หญิงเนี่ยเอาเก้าอี้ขนาดเล็กมาวางไว้บนฝาท่อระบายน้ำของเทศบาลจังหวะที่กำลังก้มลงนั่งนะฮะนี่ฮะ ฝาท่อมันหักครับ
อุ้ย
แล้วร่วงลงไปเลยนะฮะ
หูยแล้วแบบหายไปเลยอ่ะ
แล้วจังหวะร่วงเนี่ยคือ้
โอ
รักแร้ด้านซ้ายอ่ะไปกระแทกกับขอบ
ค่ะ อ๋ออ๋ออ๋อ
ท่อด้วย
ค่ะ
ก่อนที่จะร่วงตกลงไป
โอ้โห
จุดนี้เนี่ยลึกประมาณเกือบเกือบสามเมตรนะฮะ
ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตลาดคนเดินภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ คนที่อยู่แถวนั้นก็รีบเรียกชาวบ้านมาช่วยเหลือก็มีพี่ผู้ชายคนหนึ่งนะฮะเขาเอาบันไดพับอลูมิเนียม หย่อนลงไปในท่อนี่มาแล้ว
อ๋อ
นี่คือพี่คนนี้เขาเป็นช่าง
ค่ะ
นะฮะเขาเป็นช่างเขาก็เลยหย่อนบันไดลงไป
มีบันไดพอดีอ๋อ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 
มีแล้วก็หย่อนลงไป ปรากฏแม่ค้าเนี่ยตอนนั้นด้วยความตื่นตกใจนะ
ค่ะ
ไออาการบาดเจ็บนี่ไม่รู้อะตะเกียกตะกายปีนขึ้นมาก่อน
ค่ะ
นะก็ปีนขึ้นมาได้สำเร็จเห็นไหมฮะ
โอ้โหพี่ โอ้โหไม่เราคิดดูนะคะว่ามันลึกลึกที่ออฟบอกอ่ะบันไดยาวขนาดนั้นอ่ะหย่อนลงไปบันไดหายไปทั้งอันอ่ะ
เกือบสามเมตร ครับ หายเลย
มันลึกจริงๆ
ลึกมากนะฮะ
โอ้พี่
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสี่กันยายนที่ผ่านมาตอนเวลาประมาณหกโมงเย็นนะครับท่ามกลางความตื่นตกใจของทั้งพ่อค้าแม่ขายและก็ชาวบ้านที่มาจับจ่ายใช้สอยทีมข่าวไปคุยกับแม่ค้าที่ร่วงตกลงไปครับเธออายุสามสิบสองปีนี่ทำท่ายังเจ็บอยู่เลย
ค่ะ โอ้โถค่ะ
บอกว่าปกติเนี่ยจะขายของอยู่ตรงนี้เป็นประจำแล้วก็ยืนบนฝาท่อตรงนี้ตลอดครับวันเกิดเหตุเธอก็ขายของตามปกติครับจังหวะที่เธอยืนบนฝาท่อระบายน้ำไม่ทันไรครับแป๊บเดียวจริงๆปรากฏฝาท่อแตกก็เลยร่วงตกลงไปแต่ก็ขอบคุณชาวบ้านนะฮะ
ค่ะ
ที่มาช่วยกันพาเธอขึ้นมาจากท่ออย่างทุลักทุเลได้สำเร็จ
ค่ะอ่ะ แม่ค้าเขาบอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยตัวเองบาดเจ็บบริเวณซี่โครงซ้ายแล้วก็มีอาการช้ำ บริเวณด้านซ้ายของร่างกายค่ะก็คือฝั่งที่ครูที่กระแทกลงไปทั้งหมดนะคะก็เลยเตือนเลยว่าให้ทุกคนระวังนะเราไม่รู้จริงๆฝาท่อที่เห็นมันดูปกติเนี่ยแท้ที่จริงมันชำรุดอยู่หรือไม่ฟังเสียงแม่ค้าเลยค่ะ
อืม
พอดีก็อยู่แถวนั้นเป็นประจำ ก็ไม่คิดว่ามันจะ ชำรุดหรืออะไรค่ะ ประมาณสองเมตรครึ่งถึงสามเมตรได้ค่ะ
สองเมตรครึ่งสามเมตรแล้วเจ็บเจ็บตรงไหนบ้างครับ
ซี่โครงซ้ายค่ะ แล้วก็มีช้ำด้านซ้ายค่ะ ถ้าจะขึ้นไปก็ดูให้ดีก่อนค่ะ เพราะว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ก็ได้ เพราะว่าน้ำด้านแรงด้านล่างมันแรงมากค่ะ ถ้าเป็นเด็กอาจจะพัดได้
เนี่ยแล้วก็อาจจะไม่ได้แบบโชคดีเหมือนกับแม่ค้าท่านนี้ถูกไหมเกิดน้ำแรงๆเนี่ยพัดไปมันไปที่อื่นเลยนะทีนี้เทศบาลเองมาเยี่ยมแล้วนะคะคุณผู้ชมให้ค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้น หนึ่งพัน บาท แล้วก็จะรับผิดชอบเยียวยาตลอดการรักษากว่าจะหายดีนะคะ
ครับ
ส่วนฝาท่ออ้าวก็อย่างที่เห็นตามภาพนะ
ฮะ
ซ่อมแล้วนะคะนี่ทางเทศบาลตำบลภูเขียวนะคะก็นำฝาท่อใหม่มาปิดให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากเกิดเหตุได้หนึ่งวันปิดข้างเดียวเองเหรอคะ ฝากปิดอีกข้างด้วยได้ไหมคะ
ฝากซ่อมอีกข้างไปเลยไหม
ฝากซ่อมอีกข้างไปเลยดีกว่าไหมอ่ะหรือหรือกำลังกำลังเตรียมมาเปลี่ยนหรือเปล่ายังไง
เออ เออเอาเอาเอาทีละด้านแล้วกัน
เนาะ เอาทีละด้านแต่ว่ายังไงฝากเปลี่ยนใหม่ด้วยเลยเพื่อความปลอดภัยแล้วก็เช็คเลยดีกว่า
เนาะ
นะตลอดแนวตลอดพื้นที่เลยนะคะเพราะว่าเนี่ยสภาพมันมันแตกต่างกันเห็นได้ชัดว่ามันก็เก่าแล้วแต่เราดูด้วยตาเปล่าจะไม่รู้เลยว่ามันพร้อมจะหักตอนไหน
ใช่ใช่ใช่ อืม ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเอาทางที่ดีที่สุดนะ
ค่ะ
เห็นฝาทงฝาท่อเนี่ยก็หลีกเลี่ยงก่อนแล้วกัน
ใช่ค่ะ
นะฮะจะไปยืนหรือว่าจะไปนั่งหรือจะไปเดินผ่านนะครับคุณผู้ชมครับเอาเรื่องต่อไปเรา
ค่ะ